ชาวเน็ตห่วงยอดฟอลไอจีเวียร์ลดฮวบ แห่ถามเกิดอะไรขึ้น ชาวเน็ตรายหนึ่งตั้งกระทู้ถามเกิดอะไรขึ้นกับยอดผู้ติดตามอินสตาแกรมของพระเอกซุปตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารสเหตุลดลงจาก สี่จุดสี่ ล้าน follower เหลือเพียง สี่จุดสาม follower เท่านั้น เล่นเอาแห่คาดเดาถึงต้นสายปลายเหตุกันใหญ่ และคาดว่าน่าจะเป็นผลจากกระแสข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา พร้อมส่งกำลังใจให้พระเอกคนดังกันท่วมท้น เช่นก็ดีค่ะ ถือว่าคัดกรองสำหรับคนที่รักเวียร์จริงๆ เวลาจะช่วยคัดกรองคนที่เข้ามาในชีวิตจริงๆ ดี เวียร์หลุดพ้นจากติ่งปสดที่ unfollow แล้ว ยอด follow ปัจจุบันของเวียร์ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คน และก่อนหน้านี้เพิ่งขึ้น สี่จุดสี่ ล้านได้ประมาณเดือนเดียวเองมั้ง ก็ลดไม่กี่พันเองนะ และแค่นี้หรือต่อให้ลดเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อเวียร์หรอก เวียร์เขาคงไม่แคร์หรอก แค่ยอดฟอลลดชีวิตดีมีความสุขเวอร์เบอร์นั้น รู้ได้ไงว่าลด หนึ่งแสน อาจจะ สี่ล้านสี่แสนหนึ่ง แล้วลดเหลือ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าสิบเก้า ก็ได้ และอื่นๆ